ที่หน้าหลวงพ่อพระครูสุวิมลธรรมรักษ์วัดลอยเคาะเมืองเชียงใหม่เชิญพ่อหลวงบุญเลื่อนเข้ามาหน้าหลวงพ่อพระครูสุวิมลธรรมรักษ์เจ้าวาดวัดลอยเคาะพระมหาเถระ ตามเทียนน้ำมนต์แล้วยกบาตรน้ำมนต์เกณฑ์นะครับต่อไปที่ด้านหน้าหลวงพ่อท่านพระครูชาคิยานุวัฒน์เจ้าคณะตำบลดอนแก้วตากว้างวัดใหม่ธรรมชัยวนารามขอเรียนเชิญคุณจรัญทองเงาไปที่ประลำถามเต็นท์ขาวตามเทียนน้ำมนต์แล้วยกบาตรน้ำมนต์เกณฑ์ถวายเชิญคุณจรัญทองเงาครับ คุณจรัญทองเงาจะได้ตามเทียนน้ำมนต์หน้าประลำถามเต็นท์ขาว เพื่อจะได้ตามเทียนน้ำมนต์ที่ด้านหน้าหลวงพ่อประธานสงฆ์ต่อไปเชิญคุณจรัญทองเงาเป็นลำดับต่อไป เรียนเชิญคุณประธานดวงทิพย์ไปเป็นผู้จุดเทียนน้ำมนต์คุณประธานดวงทิพย์ เอามาแล้วครับเอามาแล้ว คุณจรัญตามเทียนน้ำมนต์เลย คุณประธานประธานดวงทิพย์ ตามเทียนน้ำมนต์เลย และบัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง อันมีท่านพระครูสาธรทิพย์โกศลและพระครูสุวิมลธรรมรักษ์จะได้นั่งปรกอธิษฐานจิตบริกรรมคาถา และพระสงฆ์เก้ารูปจะได้เจริญพุทธมนต์สมโภชมังคลาภิเษกพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นลำดับต่อไปครับวิปติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปริตังพรูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยาวินาสายะปริตังพรูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายะปริตังพรูธมังคลัง